สบายดีจ้าสบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนค่ะสวัสดีตอน สิบหกนาฬิกานะคะพี่น้องจ้า สิบหกนาฬิกา สิมาตักขี้เหงื่อออกก่อน น้ำก่อนสิเน่า พี่ดูกับแมงเม่าเมื่อคืนนี้ ต้นหมักฮุงข่อยตายเบิดแหละพี่น้องจ้าต้องทำยังไง มันบวม คือว่าขี้ดินเนี่ยนี่กันก็เป็น เป็นดินแน่นอยู่แต่ว่ามันบวม ทำยังไงคะ ต้นมะละกอบวมหมดแล้ว ตายไปแล้ว ที่จริงดินก็เป็นดินอันนี้แต่มันคือบวมตายนะ รากมันเน่า รากมันเน่าตาย เหี่ยวไปแล้วมันบวม นี่ รากมันเน่า เจ้ากำลังมาดูสวนปลูกมัน สวนมันพี่น้อง กำลังไถสวนปลูกมันจ้า มาดูปีกแมงเม่า เมื่อคืน โอ้ เต็มทีบ มันไหลมาก่อนอย่าวางเดียวสิตักขึ้นกัน มันปลีกแมงเม่านั่นเองมันเยอะจังเมื่อคืนมันบินตามอากาศลายแห้งตามมันเถาะมันทางเมื่อคืนแมงเม่า ยามน้ำหนาว โพดโพ เปิดได้เราปีกแมงเม่า โพดโพยแมงเม่ากระดกกระเดี่ยป๊า มันเป็นปุ๋ยต้นมะพร้าวเลย พวกแมงเม่า ลายแท้ลายวะ พี่น้อง แมงเม่าลายเจ้าว่าเห็ดปวกสิลายปีนี้ พอแมงเม่าเนี่ยก็เกี่ยวกับปวกเกี่ยวกับเห็ดปวกเนื้อแมงเม่าลายกับเห็ดปวกลายนะ พอแมงเม่าปลากระลายปีนี้ เมื่อคืนบอกปีซ่าก็ได้ปลาประมาณสามกิโล แต่เสียดายแต่มันถือพี่น้อง โลละหกสิบบาท สิบโลก็หกร้อย สามโลก็ได้เงินพันสองไปไล่กลางคืน พี่น้องจ๋า พอเราปีกแมงเม่า ปีกแมงเม่าแทบปีกแมงเม่าว้าสามสิบตัก ตักขึ้นหลายเติบเลยมันไหลมาก้อนอยู่ขอบ ใครแต่มันไหลมาก้อนอยู่ขอบเนาะ ตักง่ายเลย ตักปีกแมงเม่าแล้วแล้ว อยากกินต้มมาม่า เก็บพริกไปกินกับต้มมา ต้มมาม่าก็ได้ คุยกะปิ เป็นหยังเวลาพอฮอดฤดูฝนมาแล้วพริกสิบ่ค่อย เป็นอยู่แล้วแต่บ่ค่อยดก บ่ดกคือ ฝนห้ำมันแล้วบ่ดก หมักหูข่อยตายพี่น้องมันบวม ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตาม สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องสวัสดีเด้อจ้า นางเปิดน้ำให้ไอ้ ดอกแก้วออกดอกอีกแล้ว ล่นแล้วก็ออกล่นแล้วก็ออกล่นแล้วก็ออก เปิดน้ำให้น้ำมันตี